สวัสดีพี่ๆน้องๆที่น่ารักทุกคนอยู่กับผมนูนเนี่ย คลิปนี้เรามาอยู่กันในเกม Baldi's Nightmare มาถึงผมก็จะโดน sexual ฮาราจูกุเลยหรือเปล่าวะเนี่ย โอ้ย ผมขออนุญาตเบลอร์ตรงเป้าของเด็กผู้หญิงคนนี้ไว้ก่อนนะคะนะ ไม่แน่ใจว่า YouTube จะน่ารักกับผมหรือเปล่า ผมเบลอไว้ก่อนเลยละกัน <laughs> แล้วก็ไอ้ผีเปรตนี่มันคืออะไร โอ้โห หัว สามร้อยหกสิบ องศา ผมว่ามันน่าจะน่ากลัวแน่นอนเกมนี้ หรือไม่ก็ตลกฮาอะไรสักอย่างหนึ่งแน่นอน <laughs> เพื่อให้เป็นการไม่เสียเวลาเราไปรับชมกันเลย Let's go dude โอ้ มีให้เลือกเยอะด้วย อ๋อ เป็นปีศาจใช่ไหม Baldi Playtime Bully ออก coming soon เราเลือกเล่นได้แค่ สอง ตัวฮะ เราก็เลือกเล่นตัวแรกไปก่อนเลยละกัน หลังจากที่ผมได้ฟังบทสนทนาของน้องคนนี้ประมาณ
¿Qué demonios? ¿Dónde estoy?
สอง สามครั้งแปลได้ประมาณนี้
Está todo oscuro.
เรา มาอยู่ในสถานที่อะไรกันเนี่ย
No veo nada. Espera.
นั่นคือไฟฉาย
Tiene una linterna.
ไม่รู้เป็นไฟฉายของใคร หยิบมันมา ฮะ นั่นมันเสียงอะไรน่ะ
¿Qué ha sido ese ruido?
เสียงอะไรก็ไม่รู้ฮะ แต่มันช่างน่ากลัวมาก แปลแบบมั่วๆซั่วๆสุดๆฮะ แต่ผมว่าน่าจะประมาณนี้แหละ เรามาอยู่ในเขาวงกต อ่า เดินมั่วๆเลยฮะ จุดมุ่งหมายของเราก็ไม่รู้ว่าให้ทำอะไร แต่ผมว่าน่าจะหาทางออกจากที่นี่ มันตัวอะไรวะ <laughs> นั่นมันในหน้าปกหนีมันมาทำร้ายเราแน่นอน เออเออ แต่เรารู้ว่าเราต้องหนีมัน โอ้ยบังคับโคตรยากเลยอะการหมุนเมาส์ซ้ายขวานี่มันแบบ เออขอโทษด้วยที่มันจะเห็น cursor เมาส์นะฮะ อาจจะรำคาญตานิดนึงอ้าแล้วเราต้องไปทางไหน โอ้ยทางตันมันมาแล้วข้างหลัง น้องเอ้ย ไอ้น้อง มันมาตรงนู้นแล้ว เออ มันมา มันมา มันมาอยู่ข้างหลัง วิ่งไป วิ่งไปน้องสาว โอ้ห้องนี้ก็ไม่มี เออประตูอะไรสักอย่างอยู่ตรงไหน มันอยู่ไหนแล้ววะ <laughs> มันมาแล้ว <laughs> มันมาแล้ว เออ น้อง หาทางออก หาทาง โอ้โห นี่ก็ตัน เออ อันนี้ อ๋อ นี่ อันนี้ไม่ตัน ได้อยู่ โอ้โห ทางไหนเนี่ย ทางไหน ประตู เอาประตูมาให้ <laughs> เออ น้องสาว น้องสาวจ๋า โอเค เอ้ยนั่นไงนั่นไงนั่นไง ประตู ประตูอยู่ตรงหน้าเองอะ ใช่ไหม มันเป็นเหมือนประตูวาร์ปอะแต่เราก็รู้เบาะแสคร่าวๆแล้วว่าประตูมันจะเป็นประตูวาร์ปนั่นเองหนีตัวประหลาดนั่นต่อฮะ เออ ประตู เอ่อเท่าที่ผมจำทางได้เนี่ย ผมว่ามันน่าจะแถวๆนี้นะ วิ่งไปเจ้าหนูน้อย บางทีเราก็ใจตรงกันมากเกินปุยบุยแม่งเอ้ยเริ่มเกมไม่ทันไรมาถึงก็เจอมันซะแล้วผมรู้แล้วข้อเสียของเกมนี้คืออะไรคือเวลาที่ผมตายเนี่ยซึ่งผมยอมรับเลยว่าผมเล่นไม่เก่งหรอกนายควรมีปุ่ม skip มาให้หน่อยเพื่อผมที่จะไม่ต้องฟังไอเด็กคนนี้เนี่ยมันพูดเปิดเกมมาทุกๆครั้งเกมนี่ผมเจอประตูนี้แหละผมว่ามันน่าจะอยู่แถวนี้นะประตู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 ไม่ใช่เอ๊ะอยู่ตรงไหนอะ ผมจำได้มันอยู่แถวนี้หรือว่าเราต้องเข้าไปตรงนี้ เออเขาวงกตประตูอยู่นี่ไงอยู่นี่
¡Ah! Ay,
<laughs>
qué bueno que todo era un sueño. Era imposible que esos monstruos fueran reales.
หน้าตาน้องคนนี้บ่งบอกได้เลยว่าฝัน
Ay, creo que no tendré que tener más pesadillas.
ร้ายแบบสุดๆฮะ วันหลังผมจะไม่ดูกางเกงในน้องโอเคนะ <laughs> ต่อไปเราไปการหนีปีศาจ Playtime นั่นคือปีศาจ Playtime ใช่ไหม <laughs> ของเล่นนะมันมาแล้วหนีสิครับ มันอยู่ไหนแล้ว มันมาแล้วโอ้ยรอมันหน่อยฮะบางทีผมก็เร็วเกินไป <laughs> มันมาแล้ว เอออย่าเป็นทางตันนะ ประตูประเลี้ยวเลี้ยว ประตูประตูวับอ้ามันอยู่ข้างหลัง ไปไปน้องสะโอโหทางตันเรียบร้อยเรียบร้อยอ้าอย่าทำคอย ไม่นะเออเออเออ อือหือ หูจะแตกอีกแล้วทำไมเกมพวกนี้มันจะไม่ balance เสียงเลยผมไม่เข้าใจเอาจริงนะผมพูดจริงๆนะควรมีปุ่ม skip ให้ผมสักปุ่มหนึ่งอะโอ้ยนั่งฟังมันทุกตอนทุกครั้ง อ่า ผมเริ่มจะจำทางได้นะฮะว่าประตูมันอยู่ทางไหนนั้นผมก็รอปีศาจมันก่อนละกันฮะไหน Playtime อยู่ตรงไหนเนี่ยถ้ารออยู่นะไม่ใช่โผล่มาข้างหน้านี่จ้าเอ๋นั่นไงมันมา <laughs> มาแล้วมาแล้วมันมาแล้วมันมาหาเราแล้วนี่ประตูมันอยู่ตรงนี้เองประตูมันจะ spawn ตรงนี้ทุกครั้งเลยใช่ไหมฮะ ใช่จริงๆด้วย เอ๊ะไปก่อนนะ
¡Ah!
กูตกใจ
Ay,
หน้ามึงเนี่ยอะไรเด็กน้อยเอ้ย
qué bueno que todo era un sueño. Era imposible que esos...
โอ้บางที ฉันก็ฝันร้ายเกินไปฉันขอนอนต่อดีกว่าหวังว่าจะไม่ฝันแบบนั้นอีกนะแต่จริงๆแล้วโอ้ย
Creo que no tendré que tener más pesadillas. Olvídalo.
เกมนี้ผมว่ามันมีประมาณนี้ผมนึกว่าประตูมันจะแบบเปลี่ยนสถานที่ไปเลยทำให้เราเล่นยากขึ้นเลยแต่ปรากฏว่าผมเล่นไปประมาณ สองสาม รอบผมก็รู้แล้วว่าประตูมันอยู่ตรงไหนประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับเกม Baldi's Nightmare นะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบายวู้